สวัสดีค่ะ Ultima II Beauty Guru วันนี้นะคะ อยู่กับอู๋วัชรชนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้อู๋ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ตอนนี้อู๋อยู่ที่หน้าบ้านของคุณหมอมิกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเชิญคุณหมอมาตอบคำถามที่เหล่าแฟนเพจของ Ultima II นะคะ สงสัยเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาการดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังคำตอบของคุณหมอกันเลยค่ะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พร้อมที่จะคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับหมอมิกนะครับนายแพทย์ชญานิน กสิณฤกษ์นะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามครับ
คุณหมอวันนี้คืออู๋อะ list คำถามมาเกี่ยวกับปัญหาผิวพรรณหมดเลย อย่างแรกเลยที่จะถามคุณหมอก็คือว่า วันนี้เราจะได้ยินว่าแบบวันนี้เราผิวโทรมจังเลย ผิวแบบดูโทรมดูหมองคล้ำดูไม่สดใสอะไรเงี้ยคำว่าผิวโทรมพวกเนี้ยมันเกิดจากปัจจัยหรือสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเช่นถ้าคนที่ปาร์ตี้หนักดื่มเยอะนอนน้อยหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตโลดโผนอย่างเช่นแบบปีนเขาเดินป่าหรือแม้แต่ฮอร์โมนแสงแดดแล้วก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยนะมลภาวะนะครับมันก็มีผลทำให้ผิวหน้าเสื่อมโทรมได้เร็วนะ
อ่า อ่า การทาครีมหรือการทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของเราอะค่ะมันสามารถช่วยฟื้นฟูผิวหรือดูแลผิวของเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ปกติแล้วก็คือผิวของเราเนี่ยมันก็จะเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆทุกๆวันนะครับซึ่งสมัยนี้นะมันมีนวัตกรรมต่างๆที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของผิวหรือว่าฟื้นฟูทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์หัตถการต่างๆหรือแม้แต่เครื่องสำอางหรือเวชสำอางนะครับปัญหานะครับที่พบได้บ่อยที่สุดในคนทั่วๆไปเนาะก็เป็นปัญหาเสื่อมโทรมตามวัยนะครับทำให้หน้าดูมีอายุหรือดูแก่กว่าวัยซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้เป็นอย่างนั้นก็คือเป็นการเสื่อมสลายของคอลลาเจนนะครับคนที่มีอายุมากขึ้นนะจะมีคอลลาเจนที่สร้างขึ้นน้อยแต่ถูกทำลายมากขึ้นเนาะสังเกตดูแบบหน้าของเด็กทารกเขาจะมีคอลลาเจนเยอะมันจะเด้งๆนิ่มๆนะ
อืม อ่า
ใช่ซึ่งปกติแล้วนะครับผิวหนังของคนเราเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหนังกำพร้าหนังแท้ซึ่งหนังกำพร้าก็จะมีอยู่5ชั้นด้วยกันเนาะหนังแท้ก็จะมีอยู่2
อืม
part หลักๆนะครับซึ่งตัวคอลลาเจนเนี่ยเป็นตัวหลักที่ทำให้หนังแท้ของมันนะครับทรงสภาพของมันได้ดีนะ
อ่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งของการเสื่อมโทรมซึ่งมันจะเสื่อมไปตามสภาพ
ใช่ครับ เมื่อขาดคอลลาเจนปุ๊บมันก็จะทำให้ผิวเนี่ยไม่ยืดหยุ่นตกร่องทำให้ผิวดูไม่กระชับไม่
อ่า อืม
firm ไม่ชุ่มชื้นนะ
พอเราพูดถึงคอลลาเจนปุ๊บผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวสมัยเนี้ยค่ะจะชอบมีคำว่าครีมคอลลาเจนพวกเนี้ยมันสามารถดูดซึมหรือทาลงไปที่ผิวได้โดยตรงไหม
ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับก้อนโปรตีนหนึ่งก้อนเนาะซึ่งมันเป็นก้อนแบบก้อนใหญ่ๆนะไอ้ก้อนโปรตีนคอลลาเจนเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่สามารถดูดซึมได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งกินทั้งทา หรือไม่ว่าจะในแบบทิศทางไหนก็ตาม
อืม
มันไม่สามารถดูดซึมได้เลยเพราะว่าโมเลกุลของมันใหญ่มาก
อ่า
เข้ากระเพาะยังไม่ได้เลย
ค่ะ
เข้าผิวหนังไม่ต้องพูดถึงเข้าไม่ได้แน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าในสมัยนี้นะครับมีนวัตกรรมที่สามารถ
ค่ะ
break down ตัวคอลลาเจนนะทำให้มันแตกตัวเป็น
อืม
amino acid เปปไทด์ตัวเล็กๆซึ่งถ้าสมมุติว่ามันมีขนาดเล็กกว่า
อืม
500 ดาลตันนะครับ มันจะสามารถซึมผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์เล็กๆบนผิวหนังได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วมันผ่านไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ว่าตัวเปปไทด์ของคอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ
อืม
มันสามารถผ่านเข้าไปในชั้นผิวหนังได้
อืม
พูดง่ายๆคือเหมือนเอามันมาบดแล้วก็ค่อยๆ
อ่า
ให้มันตัวเล็กพอที่มันจะผ่านเข้าไปได้นะครับ
อ่าโอเค
ซึ่งสามารถทำงานได้เทียบเท่ากับตัวคอลลาเจน
คนเราอ่ะมีสภาพผิวหน้าที่แตกต่างกัน มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามกับสภาพผิวไหม
ก็มีความจำเป็นนะครับซึ่งปกติแล้วอ่ะแบ่งง่ายๆเนาะคนเราสภาพผิวก็จะมีตั้งแต่ผิวธรรมดาก็คือรูขุมขนเล็ก
อืม
มีความมันที่เหมาะสมเนาะผิวแห้งก็คือแห้งกร้านอาจจะมีลอกเป็นขุยหรืออาจจะมีความแบบเอียดเอียดหลังล้างหน้านะผิวมันก็คือสร้างไขมันมากเกินไปเนาะรูขุมขนที่กว้างนะครับแต่ละสภาพผิวก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นถ้าเป็นคนที่ผิวธรรมดาก็ค่อนข้างจะโชคดีนิดนึง
อืม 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 อืม
สามารถใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้
อืม
เลือกให้เหมาะกับสภาพอากาศที่ต้องไปเจอในวันนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หน้าแห้งหน้าแห้งก็แปลว่าจะสร้างไขมันได้น้อยนะครับซึ่งอาจจะต้องการความหนานิดนึงของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม อืม อืม
อาจจะใช้เป็นกลุ่มที่เป็นหยด oil หรือใช้ balm หรือใช้ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มีความข้นนิดนึง
อืม
โดยเฉพาะถ้าต้องไปเจอแบบหน้าหนาว
อืม
อาจจะต้องใช้กลุ่มที่เป็นแบบตัวครีมข้นๆหรือเป็นตัว balm เลยนะครับ
อ่าค่ะ อืม
แต่ว่าสำหรับคนที่หน้าแห้งเนี่ยอาจจะต้องเลี่ยงพวกผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์หรือมีน้ำหอมนะค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่เกิดระคายเคืองได้ง่ายนะครับคนที่ผิวมันก็คือมันเยอะมากอยู่แล้วนะครับผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นกลุ่มที่เป็นบางๆนะอาจจะเป็นพวกน้ำตบหรือแบบเนื้อเซรั่มหรือเนื้อเจลบางๆเนาะควรจะเลี่ยงพวกกลุ่มที่มี
อ่า ค่ะ อืม อืม อ่าค่ะ
oil เยอะๆหรือว่าพวกครีมที่มันข้นๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะยิ่งทำให้หน้าเนี่ยหมักหมมแล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้มากกว่าเดิมนะครับและที่สำคัญคือสำหรับคนที่หน้ามันควรจะใช้โทนเนอร์เนาะเพื่อเป็นการปรับสภาพผิวปรับ
อืม อืม
pH ให้มันเหมาะสมนะครับใช่บวกกับเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนด้วยนะ
อ่า เคยได้ยินที่เขาบอกว่าบางทีอ่ะผิวเราอ่ะไม่ได้เป็นคนผิวมันจริงๆแต่เป็นคนผิวแห้งที่เราไม่ได้บำรุงผิวพอไม่ได้บำรุงผิวปุ๊บผิวมันเลยแบบพยายามที่จะผลิตน้ำมันออกมาจนมันกลายเป็นรู้สึกว่าตัวเองหน้ามันอันนี้คือเรื่องจริงไหมคะ
อืม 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 จริงๆแล้วนะครับมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเหมือนกับว่าร่างกายของเราเนี่ยมันต้องการจะปรับสภาพผิวให้มันมีชีวิตรอดมีชีวิตอยู่ได้คือผิวด้านนอกดูมันก็จริงแต่ว่าผิวด้านในอ่ะมันขาดน้ำเหมือนมันดึงน้ำออกมาจากข้างในทำให้สภาพผิวเนี่ยมันกลายเป็นว่าอ่อนแอแพ้ง่ายหรือเกิดริ้วรอยขึ้นง่ายเนาะเพราะว่าตัวผิวเนี่ยมันอ่อนแอข้างล่างเนี่ยมันเป็นทะเลทรายเลยแต่ว่าข้างบนมันมีแบบฟิล์มป้องกันเอาไว้เนาะ
อ่าอ่า อ่า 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 อ๋อ บางคนน่ะทาครีมเยอะมากบีบเซรั่มเยอะมากอะไรเงี้ยมันจำเป็นไหมคะการที่เราต้องใช้แบบเหมือนเยอะมากๆเพื่อให้มันรู้สึกว่าเหมือนได้รับการบำรุงเป็นพิเศษ
จริงๆแล้วนะครับอยากให้เอาปริมาณที่มันเหมาะสมเนาะอาจจะเป็นปริมาณที่ตัวผลิตภัณฑ์แนะนำนะครับเพราะว่าเขาเหมือนกับคิดค้นมาแล้วว่าผลิตภัณฑ์โดสจำนวนเท่านี้มากเพียงพอที่จะทำให้มันเกิดผลได้นะครับการที่ทาเยอะเกินไปบางทีผิวมันก็ไม่ได้ดูดซึมได้
อืม อืม
100% หมายความว่าดูดซึมไม่สามารถเกิน 100% ได้เพราะฉะนั้นก็จะแบบเกิดความสิ้นเปลืองเนาะทาไปร่างกายมันก็รับได้แค่เท่านี้
อ่า ปัจจุบันน่ะมันมีลายผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเลยและในแต่ละลายเนี่ยมันก็จะมีแบบเยอะมากเลยหลาย texture มันจำเป็นที่จะต้องใช้ครบทุกอันทุกขั้นตอนไหมหรือว่ามันเรียงลำดับการทาอย่างไรไหม
จริงๆแล้วนะครับมันก็มีความสำคัญนะในการเรียงลำดับการทาแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่ texture แตกต่างกันเนาะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะส่งผลไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ซึ่งปกติแล้วเราก็จะมี morning routine กับ night routine เนาะซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับเช่นเนาะปกติตอนเช้าตื่นมาเราก็จะเริ่มจากล้างหน้าก่อนล้างหน้าเสร็จเราก็จะตามด้วยโทนเนอร์โทนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่
อืม อืม อืม
ขจัดสิ่งแบบตกค้างอยู่หลังจากการล้างหน้าบวกกับมันจะช่วยปรับสภาพผิวให้มี
อืม ค่ะ
pH ที่เหมาะสมแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับจากนั้นก็เริ่มจาก
อืม
texture ที่บางเบาไปจนถึง texture ที่ข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวที่มันบางเบามันก็จะโมเลกุลเล็กกว่าเนาะ
อืม อืม
หลังจากโทนเนอร์เราก็จะตามด้วยกลุ่มที่เป็นตัวบำรุงเข้มข้นนะน้ำตบหรือว่าพวก booster นะครับหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยกลุ่มที่เป็นซีรั่มเนาะหรือกลุ่มที่เป็นพวกยารักษานะครับอย่างเช่นคนเป็นสิวเนาะคนที่ต้องแบบแต้มฝ้านะครับเราก็จะ
อืม ค่ะ อ่า อืม
ทำก่อนเลยตั้งแต่แบบว่าพร้อมๆกับซีรั่มนะหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น
อืม อ่าค่ะ
eye cream ทารอบๆดวงตานะครับตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะครับขั้นสุดท้ายเนาะสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับ
อ่า อืม
morning routine นะครับก็คือครีมกันแดดนะทุกคนจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าจริงๆหรือแม้แต่อยู่ในออฟฟิศนะครับมันก็มีแสง
อืม
UV ทำให้เกิดแบบกระฝ้าได้นะเราไม่ได้ป้องกันการดำนะครับป้องกันความเสื่อมโทรมที่เกิดจาก
อืม
UV สำหรับ night routine เนาะก็คือก่อนนอนจริงๆก็ไม่มีอะไรมากต่างจากตัว morning แค่เราก็จะมี cleanser นะครับก่อนที่จะล้างหน้าเนาะเช็ดคราบเครื่องสำอางแล้วก็สิ่งสกปรกประจำวันให้หมดนะครับตามด้วยโทนเนอร์ซีรั่ม
อ่า
eye serum มอยเจอไรเซอร์แล้วตัดครีมกันแดดออกเพราะเราไม่ได้ไปเจอแดดอยู่แล้วนะ
อ่า อ่า และในวันนี้นะคะก็ Ultima II Beauty Guru ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากมาเอาความรู้เยอะมากเลย และเราก็มีของขวัญให้คุณหมอค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Ultima II นะคะ ในลายผลิตภัณฑ์ Extraordinary Supreme ค่ะ อันนี้ขอมอบให้คุณหมอในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้เดี๋ยวอู๋ต้องไปก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามนะคะ สามารถถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าอู๋มีนัดกับคุณหมออีกรอบนึง เดี๋ยวอู๋จะ list คำถามมาถามคุณหมออีกรอบนึงค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ